ติดตาม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง แจ้งเตือนช่องฟักแฟงแตงโมไชโยโห่ฮิ้ว ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
คนจนคืออายวันวาเลนไทน์ยังไปไต่หนู ก็เพราะหัวใจไร้คู่
นี่มันมาไทยครับปะที่พาไปยามหนูครับที่ห่างไว้ครับ ห่างไว้ตอนแรกครับ ไปครับ ว่าห่างไกลครับแถวบ้านนี่แหละครับหน้าบ้านมันเป็นทุ่งนาครับ หลังแรกครับ โอ้หลังแรกประมาณครับใส่เงี้ยหอยครับประมาณเลยครับหลังแรก เอาใส่ไปก่อนครับมือเศร้าค่อยมาหยาบีกรอบนึงครับ หลังสองครับหลังสอง โอ้หลังสองก็ว่าเข่าครับ หลังสองก็ว่าเข่า เดี๋ยวห่างไปก่อนครับ ไปครับไปเวงอีกหลังนึงครับ นะครับ โอ้นี่ เดือนมืดดีแท้นี่หน้ามีหนูแดนเลย ตัวมีหนูเข้าไปตัวเนาะจะได้ขวบบ่เนาะมือเนาะมันมาในท้ายนี่เนาะ มาครับไปเบื้องหลังท้ายครับห่างไว้ตามมันครับ อู้หลังนี้ดีหลังนี้ดี หลังนี้ดี โอ้โหหนึ่งตัวครับหนึ่งตัวมาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว หนึ่งตัวครับหนึ่งตัวมาแล้วครับมาแล้ว นี่นี่ครับโชว์บรรทัดท้ายครับนี่ไอ้หนุ่มชุมชนครับหาไต้หนูครับ นี่ครับได้ขวดแล้วครับนี่ ดักได้สามหลังครับโอ้ทางไม้แปรดีครับ นี่แหละครับบรรวาเลนไทน์ครับไอ้หนุ่มชุมชนนะครับ ไปไต้หนูครับ
หากินหาอยู่ บนทางดิ้นรน เมื่อใจ ว่างก็เปิดเพลงฟังวิทยุชุมชน ตานกะตาส่งร้านค้าตำบล แบบจนจนคนบ่มีแฟน รถขับเคลื่อนล้อหน้า